นี่คือรถฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด การผลิต Ford Shelby จี ที ห้าร้อย ผมเห็นทั้งตัวจอดอยู่ในยุ้งฉางเล็กๆ ตัวรถเต็มไปด้วยร่องรอยที่ทิ้งไว้ตามปี บ๊อบใช้เงินเป็นจำนวนมากในวันนี้ ราคาคือการเชิญเจฟวัย หกสิบเก้า ปี มาเช็คสภาพรถกัน และนี่คือประเด็นสำคัญที่จะแนะนำให้คุณรู้จัก เจฟเป็นหนึ่งในผู้ซ่อมแซมเชลบี้ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในอเมริกา และที่น่ายกย่องยิ่งกว่านั้นคือ เจฟเป็นเจ้าของคอลเลกชันที่บ้าน อะไหล่แท้เชลบี้หายากมากมาย มีความสมบูรณ์และมากมายกว่าอุปกรณ์เสริมในร้าน โฟร์ ซี เอส และเจฟก็มีเชลบี้หลายตัวที่บ้าน จะเห็นได้ว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชลบี้คนนี้ ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยฝุ่น มองไม่เห็นสีตัวเลย เมื่อเปิดประตูออกมาสภาพภายในโดยรวมถือว่าไม่เลว มันมาพร้อมกับคันเกียร์เฮิร์สที่คลาสสิกที่สุดแห่งปี และเมื่อฉันมองไปรอบๆโรงนาเขาก็พบว่า ยังมีรถเก่าหลายคันถูกทิ้งร้างอยู่ในนั้น คุณจำรถคลาสสิกเหล่านี้ได้กี่คัน และลูกชายของเจ้าของรถได้แนะนำ เชลบีคันนี้ถูกซื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จอดที่นี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มันยังไม่ได้ย้ายเข้ายุ้งฉาง จากนั้นฝูงชนก็มาถึงประตูโรงนา เตรียมลากมอเตอร์กันขโมยตัวเก่าด้วยเชือกลาก รวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากรถกระบะ ถอดมอเตอร์เก่าออกได้สำเร็จ และทันทีที่ประตูโรงนาเปิดออก ฟอร์ดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คันนี้ ในที่สุดเชลบี จี ที ห้าร้อย ก็มองเห็นแสงสว่าง และสี่เหลี่ยมจัตุรัสและแฟลตนี้ ด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายสองดวงนี้ คุณนึกภาพออกไหมว่านี่คือผลิตภัณฑ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จอดรถเข้าไปทันที รถอายุ สี่สิบ ปีในยุ้งฉางที่เต็มไปด้วยน้ำมัน จะเห็นได้ว่ายังมีอายุมากเช่นกัน และในขณะที่กำลังลากเชลบีออกจากโรงนา เพียงเพื่อจะพบว่าเบรกผ่านไป สี่สิบ มันติดอยู่อย่างสมบูรณ์หลังจากจอดรถหลายปี ตอนนี้ฟอร์ดเชลบี้คันนี้นำเสนอต่อหน้าสาธารณชนอย่างเต็มที่ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เต็มไปด้วยมัดกล้าม เส้นสายเข้ากันกับทรงสลิปแบ็กเป็นตัวเลือกแรกในใจของทุกคนในเวลานั้นอย่างแน่นอน จากนั้นเจฟก็เริ่มตรวจสอบทั่วไปของรถทั้งคัน พบรอยขูดขีดเป็นทางยาวที่ตัวรถ และเมื่อมีการซ่อมสีกลับมาแล้วกระบวนการ ไม่ถึงผลกระทบจากโรงงาน ต้องทาสีใหม่ทั้งแผงในภายหลัง ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือบังโคลนแบนเพราะยาง พื้นยาวและเปียก หน้าสัมผัสถูกสนิมกัดกร่อนอย่างรุนแรง และดูที่สลักเกลียวบนฮับนี้ เจฟยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบล้อชุดนี้ด้วย หกคนอยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า หลักฐานว่าเจ้าของเปลี่ยนรถในภายหลัง และดูที่เส้นสีขาวบนรถ เจฟค่อนข้างแน่ใจว่าตัวถังส่วนใหญ่เป็นสีโรงงาน และตัวถังมีโลโก้เฉพาะของเชลบีคันนี้ เมื่อฉันมาถึงฝากระโปรงหน้าฉันพบสีที่ไฟหน้า นอกจากนี้ยังเป็นหลักฐานของความชรา นี่คือหลังจากการทาสีในภายหลัง ถัดไปคือการตรวจสอบไฟหน้า พบว่ามีการเปลี่ยนใหม่ในภายหลัง เนื่องจากไฟหน้าในปัจจุบันเป็นแบบหัวตรงแบบน็อตฮาร์ดแวร์ ในขณะที่ต้นฉบับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชลบีเป็นสลักเกลียวหัวแฉก อย่างไรก็ตามโลโก้เส้นประบนเฉียนจงเน็ตยังคงอยู่บนรถ นี่เป็นสัญลักษณ์ล้ำค่าและหายากมาก ตัวยึดบนฝากระโปรงก็ถูกเปลี่ยนในภายหลังเช่นกัน หมุดยึดดั้งเดิมอยู่ใต้ฝากระโปรง การออกแบบนี้ส่วนใหญ่ใช้สำหรับป้องกันการขโมยไส้กรองและคาร์บูเรเตอร์ในห้องโดยสาร ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชลบี จี ที ห้าร้อย เอส ติดตั้งคาร์บูเรเตอร์แบบ dual quad และหลังจากเปิดประทุนแล้ว หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเชลบีนี้ก็ปรากฏต่อหน้าทุกคนเช่นกัน มันคือ สี่ร้อยยี่สิบแปด ที่มีคาร์บูเรเตอร์คู่ที่มีเครื่องหมาย สิ่งที่ทำให้เจฟปวดหัวคือ สนิมขึ้นทั่วห้องโดยสาร จากวาล์วหม้อลมเบรก สามารถมองเห็นฝาครอบป้องกันเดิมได้ หม้อลมเบรกนี้เป็นของแท้ เพราะป้ายอลูมิเนียมเดิมยังอยู่ จากนั้นมีหม้อน้ำด้านหน้า ฉลากเดิมยังคงอยู่ที่ ฝาหม้อน้ำยังเป็นของเดิม ฝาโรงงานพร้อมป้ายเดิมโรงงาน และเจฟก็ตรวจสอบเชลบีคนนี้ด้วย ไส้กรองอากาศยังคงเป็นรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โลหะเพราะฟอร์ดมีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เรียกคืนตัวกรองอากาศรุ่นอัปเกรดของเชลบี เมื่อเจฟตรวจสอบทุกอย่างออก เพื่อดูว่าบ๊อบต้องการทำต่อหรือไม่ ได้เชลบีอายุ สี่สิบ ปีคนนี้ ไม่แปลกใจเลยที่บ๊อบยังคงใส่ เชลบีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนนี้พาไป และเชลบี จี ที ห้าร้อย คันนี้ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ จากนั้นนำเชลบีคันนี้ที่จอดไว้กว่า สี่สิบ ปีกลับคืนมา บ๊อบจะป้อนข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ตอนนี้ทุกคนสามารถกล้าได้กล้าเสีย คิดดูว่าราคาเท่าไหร่ และงานในการฟื้นฟูเชลบีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ บ๊อบจะถูกส่งต่อไปยังเจฟสตูดิโอวัย หกสิบเก้า ปีเพื่อดำเนินการให้เสร็จสิ้น และบ๊อบยังเอารถไปด้วย ทำความสะอาดรถคลาสสิกที่ได้มาใหม่ หลังจากล้างด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ร่างกายยังเปล่งประกายแวววาว ความคิดเพิ่งดึงออกจากยุ้งฉาง ฝุ่นและโคลนเกาะเต็มรถเป็นระยะระยะ ตอนนี้หลังจากทำความสะอาดเชลบี้ด้วยตัวเอง บ๊อบก็ตื่นเต้นเช่นกัน เพราะฉันสามารถมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูรถของฉันเอง ปล่อยให้การซ่อมแซมส่วนที่เหลือไปที่เจฟผู้มีอำนาจมากที่สุดของเชลบี หลังจากกลับมาที่สตูดิโอทุกคนก็เช่นกัน ให้ยกรถขึ้นตรวจสอบแชสซีทันที และเจฟมองเห็นใต้แชสซีมีบางอย่างผิดปกติกับกระทะน้ำมันนี้ เห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนกระทะน้ำมันในภายหลัง มันไม่ใช่สัญญาณที่ดี จะเห็นได้ว่ากระทะน้ำมัน มันถูกทำให้ลึกขึ้นหลังการเชื่อม และหลังจากการสังเกตและการค้นหาอย่างระมัดระวังของเจฟ แต่ไม่พบหมายเลขทะเบียนรถ สี่ร้อยยี่สิบแปด อยู่ในห้องเครื่องยนต์ด้านล่างของรถ ต้องโทรหาบ๊อบ บอกสิว่านี่ไม่ใช่ สี่ร้อยยี่สิบแปด เชลบี้ที่มีมัน แต่อัตราส่วนปริมาตร สี่ร้อยยี่สิบแปด เครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ใหญ่กว่า เพราะเป็นปลั๊กตู้แช่แบบขันเกลียว และมันคือ crossbore เจฟค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แน่นอน และเครื่องยนต์ของรถคันนี้ก็เช่นกัน ควรมาพร้อมกับโลโก้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นี้ และเมื่อทุกคนถอดแผ่นกรองอากาศออก พบว่าชุดประกอบกรองอากาศก็เป็นของจำลองเช่นกัน สังเกตได้จากพื้นผิวด้านล่าง หลังจากแยกชิ้นส่วนว่าแบนมาก พื้นผิวของชิ้นส่วนเดิมเป็นร่องและหมายเลข คาร์บูเรเตอร์ในห้องเครื่องยนต์นั้น สี่ร้อยยี่สิบแปด คาร์บูเรเตอร์สี่คู่เดิม นั่นเป็นสาเหตุที่เจฟตาบอด ไม่มีใครคิดว่าเชลบีคนนี้จะอยู่ในยุค สี่สิบ เครื่องยนต์ถูกเปลี่ยนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา และสิ่งเดียวที่ทำให้บ๊อบมีความสุข สิ่งหนึ่งคือกระปุกเกียร์ยังเป็นของเดิม และท่อไอเสียทั้งสองท่อที่ด้านล่างของรถ ยังคงไม่บุบสลายหลังจากผ่านไปหลายทศวรรษ เนื่องจากท่อไอเสียทั้งสองข้างเป็นอลูมิเนียมชุบ นอกจากนี้ยังได้รับการชุบอลูมิเนียมก่อนออกจากโรงงาน แต่หม้อพักไอเสีย ถูกสนิมกัดกร่อนอย่างสมบูรณ์ เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าท่อร่วมไอเสียไม่ได้อยู่บนรถด้วย เจ้าของคนก่อนเปลี่ยนท่อเฮดเดอร์ให้ ในที่สุดก็พบว่าทั้งหมดแชสซีไม่ได้ถูกสนิมกัดกร่อน เนื่องจากเจ้าของเตรียมแชสซีไว้เมื่อรับรถ ปกป้องแชสซีของเชลบีคันนี้เป็นอย่างดี เจฟยังคงตรวจสอบคลัตช์พบหมายเลขชิ้นส่วนที่ถูกต้องบนพัดลม พิสูจน์ว่าพัดลมคลัตช์นี้เป็นของแท้เช่นกัน หลังจากวางรถลงแล้ว บ๊อบยังคงตัดสินใจใช้เครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบแปด เพราะมีเพียง สี่ร้อยยี่สิบแปด แมตช์เท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชลบี้จะทำให้รถคันนี้สมบูรณ์และมีจิตวิญญาณ เจฟยังแสดงต่อบ๊อบ อย่าลืมช่วยเขาหารหัสวันที่ เครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบแปด คล้ายกับรถคันนี้ ดังนั้นบ๊อบนี้เชลบีเพื่อลงทะเบียนที่ศูนย์เชลบี และบ๊อบรู้ว่าเขาต้องการฟื้นฟูเชลบี้ในครั้งนี้ จะจ่ายราคาหนัก แต่เจฟยังบอกกับบ๊อบ ตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชลบีขายในราคาประมาณ เจ็ดแสน ดอลลาร์ ยังคงเป็นตลาดแบบที่ไม่มีร้านแบบนี้หลังจากผ่านหมู่บ้านนี้ไปแล้ว บ๊อบคิดทบทวนและในที่สุด ยังคงมีความสุขมากที่จะบอกเจฟกำลังกู้คืนเชลบีนี้กลับสู่สภาพโรงงาน คุณชอบเชลบี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไหม ครั้งหน้าเราจะมาดู